เอาเบิ่ง
แม่จับสันหลังเหรอแม่
อู้ ไป พี่น้อง
เหนียวจ้า
โอ้ย สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับกาสวัสดีตอนเช้าวันที่31ครับส่งท้ายปีเก่าพี่น้อง ครับมื้อนี้มาฉลองอยู่แถวห้วยแล้วกันนี่3-4คน <laughs> ครับมาหาเบิ่งเขียดครับไอ้ดินครับครับไอ้ดินครับไอ้โจครับ ครับครับคนนี้แม่ครับแม่แล้วมานำ โอ้กำลังเอาบักยางใหญ่บนนั้นหลายๆแล้วบ่ ครับบ่าวโตลงจากห่านโตนห่านมาลำมาพี่น้อง <laughs> ครับก็เลยมา หาเลาะเบิงครับหาเลาะเบิงเขียด ครับจักสิมันบ่มันครับพี่น้อง ครับพุ่นละ ครับไอ้โจแล้วกำลังสิอัน หัวเบิงครับครับนะเดี๋ยวไปเบิงน้ำบ่าวครับมากัน4คนครับพี่น้องครับ แม่นิดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้มาหาเขียนหากบกับลูกชายค่ะ
ครับอีแม่แล้วมานำมาเป็นหมู่มาหาเบิ่งอยู่ห้อง ครับห้องบ้านแถวบ้านนี่ดินครับพี่น้อง
เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันนะพี่น้องเด้อบาวดินเหนื่อยลงเก็บหลายมือแล้วครับ
ครับ
เรากินข้าวจะไปหาล่ำ
หลังจากไปล่ำมา3 มื้อติดต่อกันพี่น้องตาเปียกตาจืดเมื่อแต่ละคนโอ้ย
โอ้จะรู้ตัว
ครับจักที่ใดที่มันทำไหนพี่น้องเดี๋ยวเตรียมไปเบิ่งน้ำกันครับ อาศัยว่ามาน้ำมืออาชีพ ครับคันบ่เข้ากันบ่าวโตสิบ่มานำกันเลยเพิ่นว่าเข้ากับเข้ากันเลยดีดอกกันเลยวะ <laughs> ครับไปตามไปลุ้นกันพี่น้อง
ใส่วางแม่
ครับนี่แหละครับชีวิตวิถีชีวิตบ้านๆของเราครับหาอยากหากินตามฤดูกาลครับพี่น้องยามเก็บเห็ดก็เก็บยามหาเขียดก็หาครับ แล้วแต่สถานการณ์ ไปทางหุ่นบ่ครับ ไปครับไปเป็นกำลังสิย่างไปทางหุ่นครับไปเบิ่งว่า ทางหุ่นบ่ได้ไปเมื่อนั้นได้ดินมาว่าได้อยู่แถวนี้ได้กบไงตัวใหญ่หนึ่ง
ได้อยู่ครับผม
ครับเป็นห้วยหน่อยๆครับพี่น้องเป็น โอ้ยโอ้ยอยู่ไสเหรอ
ไอ้พ่นพ่นเอาไป
พี่น้อง
เอาแม่เอาหลอดแม่
ใช่เหรอนี่ใช่เหรอ
อยู่มือแม่นี่ตัวแม่นบ่
ไม่เอาเลยแม่
โอ้อีแม่ว่าอยู่มือบ่แม่นดอกมันติด
ว่าไป
บ่
นี่
เออมันอยู่
นั่นเด้นั่นนั่นนั่น
ได้บ่ล่ะ
ได้บ่
ครับพี่น้อง
ใช่เลยแม่
โอ้ยเขียดตัวเดียว
สามคน
ให้เห็น
ไอ้โต
ใส่ ให้ได้สีเป็นหุยหวานพี่น้องเลย นี่ดิ อย่าเบิ่งแน่นี่ มือโกเก่าได้นี่
ไปแล้วเดี๋ยว
เอาไปหาเดี๋ยว โอ้ ได้แล้ว ว้าย ว้ายพี่น้อง เดี๋ยวตาย
ที่ได้เป็นกำนันอยู่ดอกสนะ
ว้าย
ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นแล้วกับบ้านนี้เป็นกำนัน
บ่ทันครับ ให้เนี่ยไอ้โจ้ได้ครับพี่น้อง
หานั่งรับอย่างเดียวได้ฮะ
เอออะไรกับเห็ดโหลด
ว้ายเขามาเมื่อยเลย สิได้ว่าหีบอยู่เมื่อยก่อน
ไปอีกแล้วไปพูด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 
โตโตไม่ได้โต
ตัวยาว
อุ้ย <laughs> เดี๋ยวว่าที่แย่ขึ้นมา อยู่ในหูครับ เดี๋ยวนะ ครับ <laughs> อุ้ยแม่ห้องไว้ไว้ครับทุกคน <laughs> เอาซอยบนไหนครับ <laughs> อีแม่เอาอยู่ เบิ่งน้ำเบา เฮ้ๆนะไปแม่บุ้ยว่างานพี่น้อง ครับ นี่ของแท้ครับนายยศจะไปอย่าขยับ
นั่น
โอ้ย คุณครับ ใช่เหรอ ใช่เหรอ แม่ครูเห็นอยู่ ครับ
เอาแม่
ได้ละเหีย
ครับอีเมลเราหมันครับคิดอย่างเดียวอีเมลมาครูบัวท่าน
มันแจ้งไปแม่บ่แม่นเสีย ก็ไปหาคือเพิ่นพอดีเนาะ
ครับมาหลายคนก็ม่วนกันได้ผิดแล้วครับ ในบ้าน
มันจะไปลงห้อยงัวห้อยควายแต่ว่า
จ้ะ
ห้อยงัวห้อยควาย
ครับหายาค้ากินมาก่อนครับมื้อแรงก็สิไปตูดกินน้ำหมดมาแต่กรุงเทพ
เฮ้
<laughs> เอ็ดได้เจ้าของอยู่บ้านบ่มีรายได้
เนี่ย
นั่งส่งไปหน้าด้วยล่ะ ไปสู่กินน้ำเขา
ครับ แต่ว่าต้องใส่ถุงดีๆนะพี่น้องค่อยสิไปตูดกิน ใส่ถุงยีนที่หนาๆเนี่ยจังตูดกินได้หลายเฮียนเนี่ย ถ้าส่งบ่หนาเนี่ยมันตูดกินตูดไปตูดมา
ดากขาดบ่
<laughs> ดาขาดมาดิตูดได้บ่ไกลครับ
มันเจอมันก็สิทำได้อยู่แล้ว
แต่ยามจักทีละครับคิดฮอดหมู่คิดฮอดพวกครับพวกเขาว่าแต่กรุงเทพ
ย่านหนูบ่คือฮอดเขาบ่แม่
บ่ ยามธรรมดาบ่คิดฮอด ได้บ่ครับ บาดครับ หมูครับไอ้โจได้แล้ว โอ้ บางคนมาเป็นตะวองตะไวพี่น้องเล่นจนทีมคู่ บาดบ่ธรรมดา
บ่ได้เห็นหยังได้คุบมั่ว
ใครอยู่ขี่ถือบองพอดีครับ
ไปโหลดเถอะว่า
คุบมั่วแต่ว่ามันถือขามันพอดี
ต้มโบ้งออกไปโหลดแม่เนี่ยมันเลยท่าน
นะท่านบ่แม่พูดครับพูดละพูดท่านบ่
ขังอยู่ขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่งามขานั่น
ครับพูดละ
นั่นละ
บาดครับพูดละ
คิดที่หัวหน่อยเอามันไปเลย
พูด ครับ รถแม่
เห็นปะ
อยู่คือไม่น้ำ
ฮะ
โอ้ยมันออก
มันออกไปล่ะ
ดูมึงกันนะ
ไว้
ฮะ มาจะมีหนามดูมึงกันนะ
ขี่ไว้บ่
อันที่ว่าที่เหลืองๆกบไงใหญ่
เนื้ออุ้ยหุยวะ
กบตายมันกบไงตายมันเหม็น
ฟ้าไงแต่ตัวเหลืองวะ
สวยมากมิด เรียกว่าพีก็เป็นตลก
ขาเหลืองอุ้ยหุย
ไม่ยังแม่
ป้าได้ไว้ดิน
อันนี้เขาเสือเขากับเด็กหัวนั้นไอ้โจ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 ้
ว้าวว้าว ได้แล้วบ่
พอ
ได้สองตัวคุณหมดเดี๋ยวนี้
เอ
ว้ายอ้าวเฮ้ยพี่น้อง
อ
ได้หยังน่ะเขียด
ไป
เสียสอง
ใช่
เอาไปใส่
ตัว
ใส่ของ
โอ้ย
เดี๋ยวเราใส่ของอีแม่
อันนี้
โอ้ยเอาให้อ้ายโลด
หมอ
บัวไม่เอาใส่โลดเอาใส่โลด
เอาใส่ให้แม่เอาโจ เอาใส่ให้แม่นั่น
ค่อยๆโจเป็นหนาเป็นหนาไป
นี่ครับ
ป้าเขียดใส่ตัวใหญ่เถอะ
ท่านหมอมันอยู่ครับนี่แม่กันได้ตัวหนึ่ง ป้าดมวนครับก็ได้สิ
อันมองเขียดใต้จะบอกว่า
แมนเขียดใส่ก็อันนี้ว้าย
เราเขียดมั่วไม่ใส่
เอา
โอ้
ยังกบบ่
โอ๊ย
หัวขาด
โอ้
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
แห้งหลาย
แม่เอาโลดเนาะ
เอารวด
เนาะมัน
ตัวบักใหญ่เนื่องคุณอาพี่น้อง
บู
เอาให้แม่พี่หมก
ไอ้ดินนี่ยัง
เดี๋ยวไป
ยักไปยัง
ยังคือกองคนตัว ปาดเอียง ตัวใหญ่พี่น้อง
ของกี่มันอยู่โลกกี่ได้เลยคือว่ามันบ่เลิกได้นี่
เลิกอยู่
นี่ครับ
อ่ะอันนั้นเนี่ย เสียฟรีเนี่ย เออประเทศจะได้ก็ยกสองนิ้วบ่ แล้วกันมันสีได้บ่เท่านั้นแหละ โอ้ พี่น้องโอ้ความโตประมาณเฮ้ยพี่
ใช่โอ้ยตัวใหญ่
เขียดตะปาดไง เอาอยู่บ่ โอ้ย
ไม่ยังหรอ
เขียดตะปาด
ว้าย
โอ้ยลงขู่บอกยังไงฮะไปซะอีลาแต่ว่ามีเหล็กบ่ เฮ้ย ลงดีใจเบิดวันสิได้เขียนโมคือคนคือขายเหงามึงไปมึงมาเขาแมน โอ้ย
มาเขียนโม่กันเลย เว้ยบอสบอสไปแล้ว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 
มาหลังหลังนั่น
มันต้องแบบใหญ่น้องอยู่ตีนเกือบหมด
อยู่เกิดอ
นี่นี่ยมือ
ยู่มือนั่นละอยู่มือนั่นละ
ตัวใหญ่ใหญ่
นี่บ่
บัวตัวนั้น
อ๋ออยู่มือฟังนี่
นั่นดินั่นดินั่นดิ
ไปซื้อขึ้นได้สองตัวเถอะ
เออนั่นละ
โอ้พี่น้อง คนเท่าบนธรรมดาตัวนี้
เออคือตัวใหญ่สูง
พี่น้อง
ป้า
โอ้เนี่ย เอ๊ะโอ้โอ้ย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 ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุบแห้งงวดวะ
โอ้ย
บ่ได้จอย
โอ้ย โอ้ยครับ
นี่ล่ะเข้ามาเนาะคุบจนใส่แตก
ครับในสองตัว
นั่นนั่นนั่น
นะ พี่น้อง
พูดทั้งหลังพูดไปแล้วพูดโอ้โอ้โอ้
เฮ้ย โอ้ยตัวหนึ่งเฮ้ยคือหลุดมือตัวหนึ่ง โอ้ย โอ้ยตัวหลุดมาอยู่นี่โอ้ย
ได้บ่ล่ะ
ได้
บ่ได้ครับอีกตัวหนึ่งนี่ผมบ่ทันมันแนวมือมันมีหมองสีจับเลย
นี่สมองสิจับรถถือเสียสองตัวสองมือ
จับบาสองมือ นี่นะ
ครับฮะ
โตก็มีแม่น่าเสียตัว
โอ้ย
เห็นแล้วบ่
ท่านบ่แม่ ครับมองหาเขียด หนองต้องน้ำมันครับนี่ ครับพี่
ว้าว
โอ้ย ครับ
แม่
โอ้ครับโอ้โหโอ้ครับโอ้ย ครับ
ไปแต่ได้
ใช่
พอเห็นเด้
โอ้ย
จะพูดแล้ว
ครับ กูบอกยังไงพี่น้องว้าย โอ้ยโอ้ยครับ พี่น้องได้ปะไอ้ดิน
ทำไม
มาดไข่ <laughs> ตัวใหญ่มั้งเมียเอาเอียงมาดิ
ขาควายล้านฟุตโลด
เอา
โตมาแล้วตัวนี้ตัวโต
เดี๋ยวครับ ครับพี่เมย์ไปรัดก่อน เดี๋ยว
ใช่ละแม่
มันเข่าลงครับมึง
บอกเอาแม่เอาแม่มาดิน
ให้ได้ปะ
เอาแล้ว
โอ้ครับมาตัวเป็นว่าท่านดอก โอ้ยเสียงอย่างนี้
ไอ้แม่
ทราบว่าไปรัดน้ำ
โอ้ย ไปแม่
ยังครับว้าย
แมน มันบ่แมน
ปาด
แมน
เอาแม่นบ่ล่ะ ว้าย
ว้าย
ว้ายโอ้ยพี่น้องว้าย
เอาแม่เอาแม่เอากล้องนี่
ปาดพี่น้องยัง
โอ้ ยกบ
ครับเดี๋ยวว่าสิเบิ่งไกลๆกัน
บ่
ปาดเขาอีเมียมามันนี่ให้แต่ว่าเข้ากันพี่น้องเฮ้ยให้มันกระทาง
ปานมันเดี๋ยวอุ้ยหวยอยู่เถอะพี่น้อง
เอานอนเฉย
เดี๋ยวมึงแม่จะโจ๊กมาครับ
บ่จักว่าอยาก
โจ๊กแม่โจ๊กแม่
บ่จักว่าอยากมาบ่
ไม่เอามันได้เด้อ
คำนวณ
เอาเขียมมางัดในเขียตัว
คำนวณกับข้าวบ่
โอ
บ่กะทิพ้อดีนี่ล่ะ
ครับเบิ่งพี่น้องนี่แหละวิธีการครับผู้ชำนาญเนี่ยปิดไว้บนยังได้ยานเพิ่นหนี
ใช่ล่ะแม่
เอาเบิ่ง
แม่จับสันหลังเหรอแม่
อู้ ไป พี่น้อง
โอ้
เหนียวจ้า
ย
โอ
ใส่แม่ใส่แม่
้ย
โอ้
เอฟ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 นี่
โอ้
ครับมึงเนี่ย
ย
เอามันกับมันนำกันละ มาเด้อขวัญเอ้ย
มาโตดิหุ่นนะอีแม่อยู่บ่เนี่ย
ว้ายบ่หุ่นได้ดิ
น้ำกันเบิดนี่ละ
เอาเขียนหน่อยใส่3 4 โตหุ่น
ใส่แม่ใส่โซ่ไหมไหม
เอาเขียนหน่อยใส่3 4โตเดี๋ยวบ่ได้หุ่นยังได้
ครับผมมาแล้วครับมาแล้ว
ว้าครับสุดยอดครับ
มาเร็วมาเร็วมัน
บอกมา
เบิ่งไอ้โจ้สิได้บ่โอ้ยนี่บ่
อะไรล่ะ
ว้ายว่าเป็นไอ้กบอีก
ไก่กิ๊ก
โอ้ยเฮ้ยนี่ครับ พี่น้องเบิ่งเอาโลดครับ
พวกที่นี่อยู่น้ำเพียงนี่บ่ล่ะแม่
บ่มีจะได้จนได้ว่าซั่น
ได้พ่อแห้งแล้วว่าแม่ตัว
ครับมันแต่ละคนมันคือกันเด้อครับ
บอกได้มาได้พ่อแห้งแล้วว่าแม่ตัว
ครับอีเมียว่าคุ้มแล้วมื้อนี้ว่าซั่น นี่นะครับมันก็ม่วนไปจังซี่พี่น้อง
ใครจะได้ตัวที่สอง
หาเบิ่ง
เอ้ยครับ บ่าวตัวบ่เว้าดอกแนวคนหมานเขาบ่ปากไหลเขาบ่เว้าไหล เขียนว่าในหัวตัวโมอยู่
เอาถุงมาพร้อมให้แม่ยานมันอันนั้น
เฮ้ย ครับม่วนครับพี่น้อง
นี่เอาใส่หนีไว้บัดนี้
นี่บ่มีหยังมาสแตนบายเด้อพี่น้องธรรมชาติล้วนๆได้ก็ได้บ่ได้ก็คืออ้าปากเป่าไปหากินลมกินแรงไปนำทางเอา
โอ้ตัวแบบไงเนอะเอาแม่เอาแม่
ไปพูน
โอ้ย โอ้ยโอ้ยพูดครับพูดได้พี่น้อง โอ้ย พูดครับลงไงโอ้ยครับพูดโอ้ย
โอ้ยมาแล้วคุณอ่ะ
นี่ เห็นไหม
มันจะสิอันนั้นอยู่นั่นแล้วมัน
โอ้ย
สิลงน้ำที่เอาบ่ทัน
อะไรคือจะพูดอะไรเลยโอ้ย ลูกมัน
โอ้ตัวผมลูกมัน
ตัว
ตัวแบบไงตัว
ฮ่าฮ่า
แม่กำลังสิโจกเอา
อ่ะ พี่น้อง
ไป
ยังอีก
หลอกหนังพร้อมตัวนี้
โอ้ย ครับพี่ ตรงไงหนึ่ง
อย่างหล่ะคือเป็นอย่างคือดังตรึงมาหันมันเข้าทายเหรอ
โอ้ย งูน้อยกว่า ครับละ ตัวหนึ่งครับไอ้ดินว่ามีน้ำ โอ้ยน้ำออกบ่อบ่
ไม่ตบปูบอก
ครับมาครับปูมาสิมีน้ำ
บอกมันมีเดียวแต่ว่าอันนี้มันเป็นงูงูลงนี่
ครับเบิ่งพี่น้อง
พ่อแม่เด้อ อาจจะเป็นกฎนะคะ
นั่น
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนกันไอ้ดินบ่ตัว
ตัวนี้มันมีน้ำบ่เดี๋ยว
ว้ายว้าย ว้ายน้ำครับน้ำปานนี้โมแมนเลยล่ะ มันมีโคหรอกถึงโคหายใจบ่ออกแล้ว เออโมแมนหรอก นี่เปิด
ข้าน้ำไม่อยู่
โอ้ยนี่ครับนี่ครับพี่น้องได้ละ ปาดเขาละนี่ ไอ้ดินแล้ว
เจ้าขอเป็นว่างมองว่างมองก็เจ้าก็บ่สุก
แต่ก็เมื่อยที่
ปัก
เอาแม่เอาแม่
เฮ้ย นี่ตัวนั่นละ
โอ้โห ละ ละ โอ้ย
เอาแม่ พอดยังแต่โอ้ยตะกแตนหาง
เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบิ่งแม่นะ
มวนค่ะพี่ บ้าดินบ้าดินโจ้โจ้โจ้
แม่เอาแม่โซ่โซ่โซ่
อยู่ใส่บ่ โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกี่ยวมันกบให้พี่น้องเกี่ยวมันคูบกบใหญ่
มันตายแล้ว
เห็นเลย
มันเหม็น
เกี่ยวมันคูบกบใหญ่โอ้ย
ใช่
โอ้
ไปแม่หมู
โอ้ยยังครับโอ้ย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  ครับพี่น้อง
เจ็บหม้อ
บ้าสิบอกนี่บนว่าอายุ15 16ตัวนี่60แต่ละคนนี่ เห็นว่าจังสิคูบกบเก่งๆนี่ ถือว่ามาออกกำลังกายไปได้ตัวครับ
นี่นี่นี่
ยังนี่
นี่
อย่างนี้
นี่กินหม้อครับเบิ้ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ใส่ใส่ใส่
ครับนี่
ข้าไปดินพอครับพี่น้อง เฮ้ยล่ะ โอ้ยแม่นครับกูพูด
แม่น
โอ้ยโอ้ยเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นตัวไก่บู๊ครับเบิ่งกันมันเขียดปลอมบ่ยัง
โอ้ เหยียดแท้เลย
เกือบแม่งโดดตามก้ล้อง
โอ ย
ครับล่ะ
เออพี่น้อง ว้าเจ้าบอกตัวมันใหญ่นะคุณ
โอ้ยมาแค่เลยว่าไปมึง โอ้ย
บ่ทัน
ยังเงินนี่น้องน้ำ
เอา
มันเปียกว้าวดอก
บ่ทันลูก
มาลองได้บุ
บังตัว
โอ้ยยังโอ้ยท่านอยู่นี่
โอ้ยบังตัว
ไม่หยังหรอ
โอ้
เหี้ยเฮ้ย
ยปื้อตัวบักใหญ่หนึ่งแม่ พูดล่ะเอาแม่
เอาตัวเอาตัวใส่ของ
เอารวดกัน
เอาโหลดแม่
เดี๋ยวมาแซ่ผมเรียกผม
ว้ามันอยู่ตั้งสีเนาะ
ต้องมวนให้แขกได้ดิ
มันอยู่ตั้งสี คนละมองมันบักใหญ่หนึ่งแม่ ยีนี่มันไข่ตัวนั้น
โจพอเดี๋ยวใส่ใส่ละ ป้าที่เห็นเด็กละครับผม
เอามา
อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีป้า
อ๋อ
ว้ายยังไงโอ้ยแล้วสิบ่ได้
มันได้อยู่หกสั่งเลย
บ่ครับเดี๋ยวต้องไปอยู่ดิ
กบ
โอ้ยกบจะบอก
โอ้ยกบบ่
กบกบ
เอา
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 กบอีหลีได้บ่มัน
เอา
กบกบกบ
เขียด
ครับพี่น้อง
เอา
ป๊าด
กบกบ เอาจับไว้เด้อแม่สิเปิดแยงเอาใส่ในถุงแยง
ครับ ป๊าดดีแม่ประมาณนี้
เอามันก็อยู่ตรงไหน
มันดังกล้องอีแม่สวกบาดเดี๋ยวมันก็อันนั้นหัวโผล่ขึ้นมา
โอ้ครับ ป๊าดหมานครับ ตัวงามงามครับพี่น้อง
เอามาใส่ลูก
มันเขาง่ายกว่าแม่หรือแม่ถูก
ยัดเข้าไป มันอยู่ไง
เนี่ยจับเอาครับ ผมบ่อยากรับผิดชอบ
เอามาอยู่ง่าย
มันอยู่ไงแม่ว่ามันเป็นอีโม บ้าดินได้อีกแล้ว
อีแม่จะพอดกับพอด
เอียงครับ เอียง มาพี่น้อง อีแม่ไทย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 
อีแม่พ่อหยังแม่
ป้า
ขามันดีดออกมาป่ะนะ
โอ้
ตัวใหญ่แท้แม่
ย
โอ้ยบัวที่ตา
โอ้ยคู่กันครับเนาะครับคู่กันเนาะ
แม่คือหมานแท้
ป้า
อีแม่โศกมามันอีโม่ดิแม่จะโศก
ครับ คู่หมานเด้อครับนี่ไอ้คู่หมานคือบ่าวตัวนี่ บ่ได้ยังน้ำหมู นี่แหละครับ ขอหาของการเขาน้ำมูกับจังซี่ล่ะให้เบิ่งข้างๆโลด ครับต่างกันอยู่เด้อพี่น้อง การหานี่ บ่าวตัวกับมันโตคือกันอยู่
มาดิเสือ
เล่นจนกะ
มาเด้เอาเขียนมันออก
เล่นจนกล้ามขึ้นพุ่นล่ะ
ใส่สิคะ
ครับ
ลงไป
ที่บอกเงินเคยเงินเสียงมันปึ้งปึ้ง
มันบอกอันนั้นได้บางหัน แม่ตกไปไม่เห็นมัน
โอ้ยเฮ้ยพี่น้องเดี๋ยวจะบอก
ยัง
เขียด ครับ ครับละ เดี๋ยวนี้เตรียมคุบเด้อ
เป็นอีหยังจับเอาลูกเป็นหยัง
อ๋
ตัวใหญ่
อะไร
อเรื่องอุ้ยหุยแม่
ฟาดครับ นี่เว้ยกระตึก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 
น้ำกบบ่
ช่วงปีใหม่นี่เขาจะกินปีใหม่
แม่นอยู่บ่
ที่แม่กินปีใหม่เขาอยู่นี่
โอ๊ยจากแม่บ่ได้หยังปีใหม่ปีเก่า
กินดูท่านนี่เลย โอ้โอ้โอ้
เอาแม่เอาแม่ตัวใหญ่นึงนั่นอยู่มือนั่นละ
มือหัว
เออนั่นละอยู่มือนั่นละ
เออ
ปลาตัวอ้วนแห้ง
เอามองเอาหนู
เขียดยังมันตัวใหญ่แท้
มอง มองมอง
ครับละ
มองขึ้นมองไงเถอะ
อุ้ย นี่
เออ
เดี๋ยว
มองเสียงมองหวย
อ๋อมองหอยแบบไหนเนาะ
อ่ะเนี่ย
มองหวยเดี๋ยวไม่ออก
ตัวใหญ่ครับ
อ้วนแห้ง
โอ้ยเกี่ยวเป็นบ่ทัน
มันเร็วมากจริง
นี่เป็นไง โอ้ยกล้วยว่ะ
มันออกแล้ว
กล้วย
นี่จังสีมันคือบ่อยู่เนาะอากาศหนาวๆมันอาจสิหมุนเข้าไปอยู่นะ นี่น้ำห้อยเล็บควาย
ว่าม่วน
แบบว่าเขาขุดลงไปน้ำห้อยเล็บควายนี่
พวกเขาดอก
โจโคเจเคซ่อนกันอยู่นะ
อืม
เป็นจำนวน
ฮะ
เขาง่ายหมดแล้ว
เอาปล่อยไว้ดิปล่อยไว้ดิ มีคุ้มใจ
ใช่ล่ะ
ที่ใจที่เนี่ย
อ้าว
แน่ใจอยู่ตัวว่าสิได้
โอ้เซ็ตเถอะ
ตายท่าที ขึ้นแห้ง ทำไมมันไปใส่เบิดหึ
กับบักฮัดใดตัวนึงอยู่หันอยู่กับอุยุข้ามันนะ
บ่
ตัวบักไงนึง
นั่นน่ะ นั่นละยิ้มมือนั่นละ
มันจมขึ้นตัวบักไงนึง
ว่าเป็นเตาหุ่นแล้ว
มันเฮ็ดอันมันเฮ็ดขวยไว้นะมันเฮ็ดขวยแบบ
ครับ
คือจอมปลวกเลยเห็นบ่
แห้งเลย เออ
นี่
งั้นไปทำความสะอาดให้ มันเฮ็ด
อีกแล้วกู
มันหลุดออก
แม่ว่าเป็นซ้ำ
บ่แม่นมันหลุดออกดอกแม่
ว่าเป็นเตาหุ่นแล้ว
โอ้ มาอยู่
มันบ่แม่นมันหลุดออกดอกแม่
นี่แหละ
อันเพิ่นเห็นผมเป็นอันนั้นนะตอนแม่ไปน่ะ
ฮ่าฮ่า พี่น้อง
แหมคือหมานแท้
เพิ่นเลยปล่อย
ได้อีกแล้วครับหอน อือไม่ต้องหนีดิ
กินน้ำปลาอยู่
โอ้ยของตัว
โอ้
ดีตลอด
ตัวมาตัว
เอาไว้ที่มัน ว้ายว้าย
ไผหมาน
โอ้ย
ไผหมาน
โอ้ย
นี่ไว้
ไผละมา
เอา
เอ้าพ่อ อยู่น้ำปลาหยานี่บ่
นี่นี่ครับ
เออกับมันจะได้กินมันกับเป็นขี้ตมตอนมันเป็นอันน้ำนั่น เกียดโม่มันก็เสียนหน้าเสียนหลังอยู่นี่แหละ ถามนี่ผู้เรียนมา
เนี่ยจบด้านเขียนโม่บ่
เออ จบย่านเขียด
โอ้ย
ปริญญา
เดี๋ยวหน่อยก่อน
ปริญญาเอกเขียนโม่บ่
จบย่านเขียดวิทยา
ครับพี่แต่ว่าตัวใหญ่ไปไหน
ชีวิตเขีย
ชีวิตเขียด
นี่หยัง เขียนหยัง เขียนโม่ปะ
หาหนึ่ง
นี่ขาเดียวหนึ่ง
วะเดี๋ยวมาจ้องหน่อย
สูงที่มันดิน
เสางาบงาบแล้วพี่น้อง ทำไมก็สิไปอวยครับกลับสู่พระนครศรีธรรมราชนะ
บัว มาเป็นกับพระนครศรีมหาโพธิ์
ศรีมหาโพธิ์ไปสู่เมือง
ครับ ที่ว่าช่วงวัดศิลป์บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดพี่น้อง ย่านขึ้น เดี๋ยวสิขึ้น ขึ้นแล้วถือขวานเล่นหายำน้ำหมดนี่
โอ้ย
อิหยัง
หอยโข่ง
คุณนี่คือว่าพอแต่หอย
โอ้ยพอแต่หอยครับ หอยหากบเต้า
เอ้ย
เอาเด้อครับ9559
ถ้าบ่ถึงแล้วว่าตอนหันหมด
เออ อันบ่ถือเราจะปล่อยเบาดินนะครับ
ดีแต่ยังบ่เบิดหลายปานนี้
<laughs>
ครับ
ใส่รูแล้ว
เอาไปปวดใส่
ใส่ทะลุเลย
เฮ้ย หมูเว้ย
เอาไปแล้วมันก็เป็นหูแบบนั้น
มันเขารักตัวใหญ่ครับพี่น้อง
นี่แหละมันออกจากนี่แล้วนี่น่ะ
ปาด
นั่นน่ะ
อะไรดิ เนี่ย
หัวใส่กับโค
มันคือเป็นหม่อง
โอ้โห
เอานี่อีนี้ตัวนั้นมองเขียดได้นี่
ที่บ่มี
มันตายแล้ว
ออกเนี่ย
ให้ละมองกบ
มันครบเบิดล่ะ มันตกลงไหม
เป็นหยังบ่
มันครบต้องไปมองไม่ สถานที่มันบ่คือหม่องหันว่าหันดินมันยังเละกบมันเพิ่งมาเข้าเด้นี่ค่ะบังเด้อตรงที่เฮาบ่ทันได้เฮ็ดหยังน่ะค่ะบังเด้อมันสิเข้า
ครับ มื้ออื่นก็สิมาอยู่เด้แม่
บ่แม่นบ่
แม่มาบ่
ฮะ
แม่สิมาอีกบ่มื้ออื่น
ไปหับก็มาบ่ไปหับก็บ่มา
ไปครับอยู่
แม่บ่ยากเด้
เบิ่งนี่ครับโมหน่อยเด้อครับผม
ถ่ายตัวถ่ายเอากบแล้วบ่
โอ้โหเขียดคือกันแท้เนาะ
ป๊าดครับ ครับเบิ่งหลายหนึ่งนี่ครับกบนะกบได้3ตัวครับพี่น้อง ครับ
โอ้ยายาครับ
คุณละ
เอาแม่เขียดงามงาม
ป๊าดครับงาม
เครื่องของจับเครื่องของ
เอาให้ตัวที่เราไปให้ยาย
หมอเราเอาเลยครับ
บ่แม่แม่บ่อยู่
ผมบ่กินผมสิกินหมูกระทะ
ที่อาจุดเยอะว่า
พี่น้องบ่าวครับสิได้กลับแล้วครับโอ้ถือว่าหมานครับ
ครับผม
ครับบ่าวโตขอบบุญขอบคุณนะครับพี่พลอยแม่ครับใหญ่ไอ้ไส้ยิงสุขุทุกคนครับครับสวัสดีปีใหม่เด้อครับมื้อเช้านี่ก็
ครับ ไม่ครับ
ครับไอ้พ่อไอ้น้องบ่าวครับมีแต่ความสุขครับเงินทองไหลมาที่มาคันไหลทางหุ่นเต็มแล้วก็ไหลมาทางพี่แน่ <laughs> ครับให้อยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนครับ
ไม่ได้ซื้อเนื้อย่างบ่
Happy New Year เพิ่นว่าครับ ขอบคุณหลายๆครับโชคดีมีไส้สุขุทุกคนครับต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้อง
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
โอ้ย